สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนหนองน้ำใสพิทยาคม ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสุขาดีมีความสุข โรงเรียนหนองน้ำใสพิทยาคม 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เป็นสถาบันที่ให้ความสำคัญทางด้านการศึกษา
และโรงเรียนของเราก็ยังให้ความสำคัญกับสุขอนามัยอีกด้วยค่ะ และโรงเรียนของเราได้มีการซ่อมแซมบำรุงรักษาห้องน้ำเพื่อให้ห้องน้ำของเราน่าใช้ และมีการแบ่งแยกชายและหญิงอย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ โดยมีการนำเกณฑ์ 5-2 มาปฏิบัติตามดังนี้ 1. สะอาด โดยโรงเรียนของเรามีการดูแลรักษาไว้เสมอ ไม่มีสิ่งสกปรก และไม่มีเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น และยังมีแสงสว่างที่เพียงพอทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำอย่างแน่นอนค่ะ
2. สะดวก โดยห้องน้ำของเรามีทั้งระบบนั่งยองและระบบชักโครก มีการซ่อมแซมและบำรุงสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประตูช่องทางลมระบายอากาศ เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ
3. สบาย ห้องน้ำโรงเรียนของเรานะครับ คุณครูและนักเรียนสามารถใช้งานร่วมกันได้ เพราะห้องน้ำโรงเรียนของเราทั้งสะอาด สะดวก มีระบบน้ำประปา และยังมีแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอย่างเพียงพอและปลอดภัยอีกด้วยครับ
4. สุขลักษณะ โดยโรงเรียนมีการดูแลรักษาห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้งาน และยังรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อให้ผู้ใช้มีสุขภาพและอนามัยที่ดี
5. สวยงาม ห้องน้ำของโรงเรียนเรา มีสีสันสดใสที่สะดุดตาทำให้น่าใช้ และยังมีกระจกที่ใส ไม่มีคราบทำให้ส่องกระจกสะดวก ไม่มีสิ่งสกปรกมารบกวนใจ
พวกเรารู้สึกว่าภายในห้องน้ำของโรงเรียนมีความสะอาดและสะดวกในการใช้งานครับ
และไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ยังมีจุดล้างมือเพื่อรักษาความสะอาดและสุขอนามัยด้วยครับ
จากที่พวกเราได้ใช้ห้องน้ำภายในโรงเรียนนะคะ พวกเรามีความรู้สึกว่าภายในห้องน้ำมีความสะอาด น่าใช้ ปลอดภัยและสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องน้ำค่ะ
และนอกจากนี้ภายในห้องน้ำยังไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ จึงทำให้น่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ห้องน้ำเป็นสถานที่ที่ใช้ร่วมกัน โรงเรียนเราได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับหลักอนามัย กับมาตรฐานด้านความสะอาดของห้องน้ำอย่างเคร่งครัดค่ะ เพื่อให้ห้องน้ำของโรงเรียนเราน่าใช้ และมีความปลอดภัยให้ผู้ใช้อุ่นใจ มั่นใจในขณะใช้ห้องน้ำค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนหนองน้ำใสพิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ